สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้นะผมเกมเปิดแล้วนะ เปิดแล้วมาสายนะผมมาสายนะฮะ ก็มีอีเวนต์นะผมวันนี้ การ์ดเนี้ยนะจะเป็น นักเตะ4คนนะฮะ รางวัลเนี้ย จะเป็นนักเตะ4คน ก็จะมีเมสซี่ มีนาบรี มีเปียนิส แล้วก็แม็กโทมินี่ เป็น base player นะ ให้สุ่ม1ครั้งฮะ การ์ดเนี้ย ให้สุ่ม1ครั้งนะผม มา มีอะไรมาใหม่ matchday มาพรุ่งนี้นะฮะ matchday พรุ่งนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง อีเวนต์ก็เหมือนเดิมแล้วเนี่ย อีเวนต์ทัวร์อันเดิมฮะ อีเวนต์ทัวร์อันเดิม แล้วก็ มี หยัง นี่ครับผม นะฮะ ฟึบ ฟึบนะผม Iconic Moment Juventus นะผม เราจะเปิดวันนี้ในงบ 2,100 นะ IDFC นะผม นะฮะ แล้วก็ บาเยิร์นมิวนิกนะผม แล้วก็ Club Selection เปียนิส อันนี้ของฟรี ของฟรี เดียวๆเลย เดียวๆเลย ยืนเดี่ยว ยืนหนึ่งอะ เดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันทีหลังนะผม แล้วก็ คูตินโญ่ Club Selection นะผม วันนี้นะ ก็ยืนเดี่ยวเหมือนกัน ยืนหนึ่งนะ เดาไม่ผิดว่ะนะผม เดาไม่ผิดว่ะ มา เรามาเปิด Club Selection Juventus กันดีกว่า นะฮะ โอ้โห นะผม ต้องการก็น่าจะเป็นเดลเปียโรนะฮะ จะเกลือไหม IDFC นะผม คนเดียวเท่านั้นวันนี้ วันนี้เปิดคนเดียวว่ะนะฮะ ไม่มีใครให้เปิดเลย น่าจะงบหมดกันแล้วนะ ผมก็หมดนะ งบผมก็หมดตั้งแต่ มาดริดแหละ จริงงบหมดตั้งแต่มาดริดแหละ ก็เลยนะ อันนี้ของ FC นะผมมา ลองสูตรหน่อย ลองสูตรซะหน่อย นะ ลองสูตร ลองสูตร ไปเจอสูตรมาของต่างประเทศ บอก 100% ก็ไม่เชื่อหรอก จริงไม่เชื่อว่า 100% ไม่มีสูตรด้วยซ้ำอยู่ที่ดวงฮะ ไป ลุย ครั้งแรกจะได้เลยหรือเปล่า อิตาลีฮะ อิตาลี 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 ฝรั่งเศส <laughs> คุณเชื่อเลยนะ อยู่ดีก็ไปฝรั่งเศสนะ โอเค ยาวๆฮะ ยาวๆ เดลเปียโรจะมาหรือเปล่า อเล็กซานเดร เดลเปียโร อิตาลีวะเฮ้ย อิตาลีวะเฮ้ย เบอร์ 30 ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ งบ 2,100 จะได้สักตัวไหมเนาะ จะได้สักตัวไหมเนาะ บางคนก็คุ้มเหลือเกิน อิตาลีฮะ มา มีลุ้นต่อเนื่องฮะ มีลุ้นอย่างต่อเนื่อง เชสนี่ เชสนี่ต้องใช้สูตรกดข้ามแล้วจริง ต้องเล่นสูตรกดข้ามแล้วผมว่านะ ต้องกดข้ามอย่างเดียวอะ แต่ก็มาอิตาลีบ่อยอยู่นะ อิตาลีมาบ่อยอยู่นะ ลองดูก่อนดีกว่า ลองดูก่อนดีกว่าโอ้โหไปอย่างนี้กดข้ามเลยอะ คิดว่าจะได้หรือเปล่าหมดไป400แล้ว ไม่เปิดงบน้อยนี่มันช่างแบบนะ เนี่ย ฝรั่งเศสกดข้ามอะ คนเดิมเลยนะ ไอดีผมก็เหลือตัวล็อกอินอีก2อันเองอะ ไม่อยากเติมแล้วเหลือตัวล็อกอินอีก2อันเอง เดี๋ยวอดเล่นเดือนนี้เราต้องถนอมไว้2อันเนี่ย2อันเราต้องถนอมไว้ให้ถึงเดือนหน้าให้ได้นะ2อันเท่านั้นดูล็อกอินโคตรเชี่ยเลย เดือนนี้เข้าออกเข้าออกบ่อยนะ เข้าออกออกออกก็เข้า เอาหมุนนานเฉย เอา ยังไงโคนามิ ที่เขาบอกว่าอะไรนะที่โคนามิแจ้งอะว่าล็อกอินแล้วจะได้ Iconic Moment อะ ไม่เห็นได้เลย โดนเหลี่ยมอีกแล้ว โคนามิเล่นเหลี่ยมอีกแล้วผมว่า อิตาลีครับผมบอกล็อกอินแล้วก็จะได้ก็ไม่ได้สักที เนี่ย ก็จะได้การ์ด Iconic Moment ไม่ได้ว่ะ ต้องใส่โดนเหลี่ยมว่ะโดนหลอกอีกทีแล้วมั้ง มาโอ้โห หรือว่าผมเข้าใจผิดว่ะผมว่าผมเข้าใจถูกนะ ก็คือ ให้เราล็อกอินใช่ไหมแล้วก็จะได้ Iconic Moment นะ จะได้การ์ด Iconic Moment ภายในเวลาที่กำหนด มันผิดตรงไหน นะแต่ก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่มาเลยนะผม Iconic ยังไม่มาฮะ 2,000 ทอง ค่อนข้างยากนะทุกคน 2,000 ทองค่อนข้างยากนะฮะ เป็นหมื่นบางทีผมเนี่ย เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่เป็นหมื่นเนี่ยเดือนนี้มันไม่ได้แล้ว ตัวล็อกอินหมดแล้ว เติมไม่ได้แล้ว มาโอ้โหอิตาลีไม่ไปแล้วอะ น่าจะเกลือนะ น่าจะเกลืองบน้อยด้วยแหละนะงบ 2,000 เอง เดลเปียโรนะฮะ เลสเดอร์เดลเปียโรเดลเปียโรก็ไม่มา ปีโลก็ไม่มาเนตเวดก็ไม่มาฮะมา900สุดท้ายครับผม900สุดท้าย ต้องเป็นไปตามยถาอิตาลีครับผมยังไง เอาจริงต้องกดข้ามอ่ะเอาจริง ต้องกดข้ามว่ะ สูตร3วินะผมเปิดกับ FC ใน stream สูตร3วิปุ๊บกด เหมือนเดิม เหมือนเดิมฮะ มีข้อดีก็คือเร็วขึ้นเปิดได้เร็วขึ้นฮะ อีกสักทีฮะฟึบฟึบ ไม่ไปอิตาลีด้วยนะครับผม อิตาลีก็ไม่ไปฮะ ให้ไปอิตาลีก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยกดข้ามเลยนะ รู้สึกเหมือนจะเกลือ อิตาลี <laughs> ชิบหาย นะ 2,000 ก็ยังไม่ได้นะ 2,000 ก็ยากนะ สมัยก่อนเปิด 1,000 ได้ตำนานแล้วนะ เวอร์ชันตำนานสมัยก่อนอะอิตาลี โอ้อิโกอิน ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ฮะ อุ้ยกูอินมาเสียวเลยว่ะ อิตาลี บุฟฟอน โอ้บุฟฟอน อิตาลี โอ้โห ชิบหายเอ้ย ยังไงฮะ โอ้ฝรั่งเศสหมดแล้วฮะ อีก200สุดท้าย น่าจะเกลือผมไปดีนี้ นะ ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน ขอโทษล่วงหน้ากับเจ้าของไอดีนะฮะ เปิดยากจริงๆเลย อิตาลี เคดิรา โอเคทุกคนน่าจะหมดแล้ว โอ้โห ไม่ได้เลยอะ 2,000 น่ะ อินเตอร์มิลานอ่ะ เอ้ย โอ้โห อะไรนะ ยูเวนตุสอ่ะ โอ้โห 2,000 ไม่ได้สักตัวเลยว่ะ ได้แต่บอลดำว่ะ Iconic ไม่มาเลย ยากพอสมควรเหมือนกันนะ ยากเหมือนกันนะ 2,000 ไม่มาเลยเนี่ย โอเคทุกคน ต้องทำใจฮะ มันเปิดยากจริง <laughs> นะผม โอเค นะผม ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนะครับผม ใครจะให้ผมเปิดก็ทักไปในเพจนะฮะ แต่ก็ดวงนี้ดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้นะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย let's go.